สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับการออกแบบพื้นหลังสไลด์ด้วย Pattern นะครับโดยจะทำเป็นพื้นหลังตามสไลด์รูปนี้แหละนะครับมีวิธีการนะครับทำรูปแบบนี้นะครับทำยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับอันดับแรกก็เปิด PowerPoint ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำเป็นสไลด์ว่างเปล่าก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมจะเริ่มจากเครื่องมือรูปร่าง ตรงนี้นะครับไปที่ กลุ่มลูกศรแบบบล็อกนะครับแล้วก็มาเลือกรูปร่างแบบเครื่องหมายบั้งตรงนี้นะครับคือเครื่องหมายบั้งคลิกลงไปนะครับ เมาส์เป็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วเราก็ทำการวาดนะครับเครื่องหมายบั้งขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ปล่อยเมาส์นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อทำเสร็จตรงนี้ก็ไปที่เส้นกรอบนะครับเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นนะครับเราจะทำการนะครับ ทำเป็น pattern วงกลมสีส้มใส่เข้าไปในนี้พื้นหลังสีเทานะครับ มีวิธีการทำยังไงนะครับวิธีการก็คือนะครับเราจะต้องมาวาดเป็นรูปกระเบื้องขึ้นมาก่อนก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ คลิกไปที่รูปร่างสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับในที่นี้ผมจะวาดไว้ข้างนอกก็แล้วกันนะครับกดชิปแช่ไว้นะครับวาดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาเส้นกรอบออกครับเส้นกรอบรูปร่างเนี่ยเลือกไม่มีเส้นกรอบนะครับ จากนั้นขนาดนะครับในที่นี้ผมจะใช้ขนาดสัก 0.5 เซน ไม่ต้องเอากระเบื้องแผ่นใหญ่นะครับ 0.5 เซนก็พอ โอเคนะครับเมื่อออกแบบกระเบื้อง แผ่นเล็กๆแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ไปวาดวงกลมขึ้นมานะครับคลิกไปที่รูปร่างวงกลมแล้วก็วาดวงกลมขึ้นมานะฮะ วงกลมก็เหมือนกันครับเอาเส้นกรอบออกครับไม่มีเส้นกรอบ แล้วก็ขนาดของวงกลมนะครับก็จะเล็กกว่าขนาดกระเบื้องนะครับกระเบื้องขนาด5เซนไอ้ 0.5 เซน วงกลมผมจะใช้ 0.3 เซนนะฮะ 0.3 เซนโอเคนะครับ ถ้าดูตามนี้จะเห็นว่าเล็กมากเลยนะครับเดี๋ยวเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะฮะซูมเข้าไปใกล้ๆแบบนี้นะฮะ ทีนี้นะครับในส่วนของตัวกระเบื้องนะครับเราก็เติมสีลงไปนะครับ ก็จะใช้สีค่อนข้างจะมืดทึบๆนิดหนึ่งนะ แล้วก็ในส่วนของวงกลมนะครับก็จะเติมเป็นสีส้มก็แล้วกันนะฮะสีส้ม โอเคนะครับจากนั้นให้นำรูปนะครับสองรูปนี้มาวางนะให้วงกลมไปอยู่ตรงกลางของรูปกระเบื้องนี้นะครับตรงกลางแบบนี้นะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่แน่ใจนะครับว่ามันกลางหรือเปล่านะครับวิธีการก็คือให้เลือกทั้งสองรูปแบบนี้นะฮะ ไปที่เมนูจัดแนวนะครับจัดแนวรูปแบบรูปร่างจัดแนวอย่างนี้ครับแล้วก็ไปที่จัดกึ่งกลางนะครับ จัดแนวจัดไว้ตรงกลางนะมันก็จะอยู่ตรงกลางซึ่งกันและกันนะครับ ทั้ง2รูปแล้วนะฮะ จากนั้นให้เราเลือกทั้ง2รูปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ เป็นการคัดลอกรูปกระเบื้องนี้ไว้นะครับ จากนั้นนะครับซูมเอาออกมาได้ครับ เราจะปูกระเบื้องนะครับที่เป็นจุดสีส้มเข้าไปในรูปนี้นะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ วิธีการก็คือคลิกขวาขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูจัดรูปแบบรูปร่างนะครับ ไปที่การเติมครับตรงนี้นะครับ ไปที่การเติมแล้วเลือกเมนูเติมรูปภาพหรือผืนผิวนะครับ คลิกลงไปนะฮะ เสร็จแล้วจะเห็นปุ่ม clipboard ตรงนี้นะครับ ให้คลิกไปที่ clipboard นะมันก็จะ มีกระเบื้องแผ่นเดียวนะฮะเป็นวงแบบนี้ขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกตรงช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ เรียงรูปภาพต่อกันเป็นพื้นผิวเห็นไหมฮะ ก็จะได้ลักษณะการใส่ pattern เข้าไปแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพแรกนะครับ จากนั้นนะครับเราจะ สร้างภาพที่ 2 ขึ้นมานะครับ โดยการ Copy รูปนี้แหละนะครับ Ctrl แช่ไว้แล้วก็ลากออกมาแบบนี้นะครับ มาฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องใส่ pattern อะไรนะครับ เติมสีส้มธรรมดาแบบนี้นะครับ เติมสีส้มธรรมดา แล้วก็ลดขนาดนะครับของบั้งลงนะครับ ในที่นี้ผมจะมาที่จุดสีส้มด้านบนนี้นะฮะ แล้วก็ลดขนาดนะครับ ลดไซส์ลงมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ย่อนะครับปรับย่อตรงนี้เข้ามานะครับ ให้มันขนานกันนะฮะ ให้มันได้ ขนานกันแบบนี้นะฮะ แล้วก็เอามาซ้อนกันนะครับ มาซ้อนกันด้านบน โอเคนะครับ พอซ้อนเสร็จนะครับ ให้ใส่เงานะครับ รูปสีส้มตัวนี้นะครับ ให้ใส่เงานะครับ วิธีการใส่เงาก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เงานะฮะ เนี่ยเงา แล้วก็คลิกไปที่ค่าที่ตั้งไว้นะฮะ แล้วก็ให้เงาเนี่ยมันทอดเงามาทางขวามือนะครับ คลิกแบบนี้นะครับ จากนั้นระยะห่างนะครับ ระยะห่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สัก 14 15 โอเคนะครับ ประมาณ 15 point นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มันมีเงาตกทอดมาทางขวามือเห็นไหมครับ มันเกิดเงาขึ้นมาซ้อนกันแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ 2 ภาพละนะฮะ จากนั้นภาพที่3นะครับ ภาพที่ 3 ก็ Copy นะครับ รูปนี้ขึ้นมานะครับ Ctrl แช่ไว้ลากออกมา Copy รูปนี้มานะครับ จากนั้นรูปนี้ก็ไม่มี pattern อะไรนะครับ แค่ใส่สีเทาเข้าไปเฉยๆเหมือนกันนะครับ ไปที่การเติมสีนะครับก็เติมสี สีเดียวกันกับสีพื้นนี้แหละนะฮะ จากนั้นให้ส่งภาพนี้ไปข้างหลังนะครับ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดนะ แล้วเราก็ซ้อนเข้าไปข้างหลังแบบนี้นะฮะ ซ้อนเข้าไปประมาณนี้นะครับ โอเคสวยแล้วนะครับ จากนั้นนะ Copy มาอีกรูปหนึ่งCopy มาอีกรูปหนึ่งนะแต่รูปนี้นะครับเราจะใส่เงาคล้ายๆกับตัวนี้นะฮะใส่เงาเหมือนกันเลยนะครับ ก็คือนะครับ ไปที่เงานะครับไปที่เงาแล้วก็นะครับทอดไปทางขวานะ ระยะห่างก็เท่ากันเลย15นะครับส่งไปที่ประมาณ15โอเค ก็จะเกิดเงาทอดมาแบบนี้นะครับสำหรับรูปนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้นะครับ Copy นะครับรูปนี้แหละนะครับรูปที่เราเพิ่งใส่เงาเมื่อกี้นะครับ Ctrl แช่ไว้นะครับลากออกมานะครับ ก็จะเป็นภาพเดียวกันนะครับกับภาพนี้ จากนั้นส่งไปข้างหลังนะครับ คลิกขวาย้ายไปข้างหลังสุดนะครับเพื่อจะซ้อนเข้าไปอีกแต่ตัวนี้ครับให้เป็นสีที่เข้มขึ้นนะฮะผมจะใช้ตัวนี้ฮะ สีเข้มขึ้นนะครับ เวลาเราซ้อนเข้าไปไหมครับมันจะเป็นคนละสีนะครับ ซ้อนเข้าไปแบบนี้นะครับ โอเคนะครับก็เป็น3ภาพละนะครับ จากนั้นนะครับเหลือฝั่งขวามือนะครับเราจะสร้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ คลิกไปที่รูปร่างสี่เหลี่ยมนะฮะแล้วก็วาดสี่เหลี่ยมนะครับ แบบนี้เลยนะฮะเนี่ยคุมมาถึงตรงนี้เลย โอเคนะครับจากนั้นเส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบนะครับแล้วย้ายไปข้างหลังสุดเลยนะครับ คลิกขวา ย้ายไปข้างหลังสุดโอเคนะครับก็จะเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมานะครับ ทีนี้ตรงนี้เราจะใส่ Pattern นะครับเปลี่ยนจากวงกลมเป็นสี่เหลี่ยมแทนนะครับเพราะฉะนั้นนะฮะ รูปสี่เหลี่ยมที่จะใช้นะครับจะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะครับตัวนี้นะครับ คลิกนะครับเวลาเราวาดก็จะได้แบบนี้นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้ามุมมนนะฮะ เนี่ย มันจะมีจุดปรับความมนตรงนี้อยู่นะครับ ทีนี้ขนาดนะครับก็จะให้ขนาดเท่ากับวงกลมนี่แหละนะครับ ก็คือนะฮะ 0.3 นะฮะ 0.3 เซน 0.3 เซนเล็กๆเองนะครับ จากนั้นก็โอ้ซูมเข้าไปเลยนะครับ Control ใช้ไว้หมุนลูกกลิ้งซูมเข้าไปเลยแบบนี้นะฮะ เพราะว่าภาพจะเล็กนะฮะ จากนั้นเส้นกรอบรูปร่างไม่ต้องมีเหมือนกันนะฮะเส้นกรอบรูปร่างนะครับไม่มีเส้นกรอบโอเคนะฮะ และทีนี้นะครับก็จะนะครับ เอานะฮะสีส้มออกนะครับเพราะว่าเราจะทำเป็นกระเบื้องลายใหม่พูดง่ายๆนะฮะ กระเบื้องตัวนี้นะครับ สีพื้นหลังเราจะให้เป็นสีนะครับสีนี้แหละนะฮะ แล้วก็ ตัวสี่เหลี่ยมมุมโค้งก็จะเป็นสีเข้มที่สุดนะครับก็เติมสีลงไปนะครับ เป็นสีเข้มที่สุดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสีอ่อนนะฮะอ่อนกว่ากันนิดนึงนะครับจากนั้นก็ใช้วิธีเดิมก็คือเอามาซ้อนกันตรงนี้นะครับให้มันอยู่ตรงกลางเหมือนกันนะครับ ก็ใช้วิธีเดิมคือเลือกทั้งสองภาพนะฮะ ไปที่จัดรูปแบบรูปร่างจัดแนวนะครับคลิกไปที่จัดกึ่งกลางจัดแนวจัดไว้ตรงกลางนะครับเพื่อมั่นใจว่า2รูปนี้มันกึ่งกลางนะครับ เสร็จแล้วทำการ Copy ครับ ทำการคัดลอกนะครับ ลายกระเบื้องแผ่นใหม่ขึ้นมาแบบนี้นะครับพอคัดลอกเสร็จนะครับซูมเอาออกมาโอเคนะฮะ แล้วเราจะปูลงไปที่รูปสี่เหลี่ยมรูปนี้แทนนะครับ ไปที่นะครับการเติมรูปภาพหรือพื้นผิวมันก็จะจดจำนะครับค่าเดิมอยู่อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ คลิกไปที่ clipboard นะครับมันเริ่มจะเอาตัว clipboard ตัวใหม่นะครับที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้ใส่เข้าไปนะครับเป็นกระเบื้อง1แผ่นก่อน จากนั้นเราก็ปูเป็นกระเบื้องเล็กๆตรงนี้นะครับคลิกลงไปเห็นไหมครับมันก็จะปูกระเบื้องเล็กๆลงไปแบบนี้นะครับเต็มพื้นที่ไปเลยนะฮะ อันนี้เรียบร้อยแล้วสำหรับฝั่งนี้นะครับ ในส่วนฝั่งซ้ายมือนะครับเราจะใช้สีขาวก็ได้หรือจะนะครับให้เป็นสีที่เป็นสีสไตล์เดียวกันกลมกลืนกันก็วาดสี่เหลี่ยมขึ้นมาครับไปที่รูปร่างสี่เหลี่ยมนะครับ วาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็เส้นกรอบรูปร่างไม่มีเส้นกรอบ ย้ายไปข้างหลังสุดเหมือนเดิมนะฮะย้ายไปข้างหลังสุดแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เติมสีรูปร่างนะครับ แล้วก็ไปไล่ระดับสีนะฮะไล่ระดับสีนะมันจะมีชุดสีอ่อนกับสีเข้มนะครับ ทีนี้ผมจะใช้ ชุดสีเข้มนะฮะ คลิกไปที่ชุดสีเข้ม มันก็จะมีอยู่3สีการไล่ระดับนะครับ จากนั้นนะครับสีแรกนะครับอยู่ตรงกลางนี้ก็จะเป็นสีที่ อ่อนๆนิดหนึ่งนะครับก็จะใช้ สีตัวนี้นะครับ สีที่2นะครับ สีที่2ก็ใช้สีนี้โอเคนะครับ สีที่3นะครับ ก็ใช้สีเดิมก็ได้ ก็จะออกแบบนี้นะครับก็จะมีจุด กลางๆนะครับมันก็จะออกสว่างนิดนึงนะฮะ ไม่ถึงกับสว่างมากนะครับก็จะออกโทนนี้แหละนะครับอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ย เราก็จะได้นะครับ พื้นหลังสไลด์นะครับที่ถูกดีไซน์ด้วย pattern นะครับเป็นจุดสีส้มวงกลมนะครับแล้วก็ pattern สี่เหลี่ยมนะครับมุมโค้งนะฮะเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะเอาไปทำเป็นพื้นหลังสไลด์นะครับเวลาเราใส่ตัวหนังสือเข้าไปนะครับมันก็จะน่าสนใจนะครับ Ctrl C Ctrl V นะครับ อย่างนี้นะครับ ขอให้พื้นมันมืดๆเนี่ยตัวหนังสือนะครับ สีไหนก็สวยหมดนะครับ เพราะว่าเป็นสีสว่างนะครับ ใส่เงาเข้าไปนิดหนึ่งตัวหนังสือก็จะเด่นนะฮะอย่างเช่นนะเทคนิคการทำอย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเราใส่ตัวหนังสือสีออกฟ้าๆเขียวๆเนี่ยอ่านออกหมดเลยนะฮะอ่านได้หมดเลยนะครับ เขาเรียกว่าสีที่มันสว่างนะครับ ก็จะทำให้นะครับ อ่านง่ายอย่างนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเรามีรูปการ์ตูนหรืออะไรอย่างอื่นใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะทำให้งานนะครับสไลด์ของเรานะครับมีดีไซน์นะครับน่าสนใจนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ